ข้อ 4 นะคะ โจทย์มันให้มานะคะก็คือ 134.25 นะคะ จากฐาน 8 นะคะ เป็นฐาน 2 นะคะ ในส่วนนี้เราจะทำอีกวิธีหนึ่งนะคะของฐาน 8 นะคะ ก็คือในฐาน 8 นะคะ เราจะวรรคอยู่ 3 ตัวนะคะ ก็คือ 1 2 แล้วก็ 4 นะคะ ของฐาน 8 นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะใช้การเรียงนะคะจากบนลงล่างนะคะ 1 3 4 จุดไว้ระหว่างนี้นะคะ เพื่อให้เรารู้ว่ามันมีจุดคั่นนะคะ ค่ะ เราจะทำแปลงเป็นฐาน 2 แบบง่ายๆนะคะ ก็คือจะเป็นดังนี้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสีนี้ให้มันได้รู้ว่าความแตกต่างนะคะ ข้างบนเป็น 1 นะคะ เราก็จะเป็น 0 0 1 ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น 0 1 1 ตัวต่อไปก็จะเป็น 1 0 0 ก็ทำไปอีกเรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะ 5 5 ก็คือ 1 0 1 เราเสร็จขั้นตอนการแปลงตัวส่วนนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเรียงคำตอบเลยนะคะ มันก็จะได้คำตอบเป็นฐาน 2 เลยนะคะ ก็จะเป็น 0 ข้างหน้ามันไม่มีค่านะคะ เราไม่ต้องนำมาก็ได้นะคะ ก็จะเป็น 1 0 จากเราก็จะเรียงจากบนนะคะ ลงมาล่างนะคะ ก็จะเป็น 1 0 1 1 แล้วก็ 1 0 0 มันมีจุดคั่นนะคะ อย่าลืมใส่จุดนะคะ ก็จะใส่จุดแล้วก็เติมตามด้วย 0 1 0 แล้วก็ 1 0 1 ดังนั้นก็ได้คำตอบของจากฐาน 8 เป็นฐาน 2 เรียบร้อยเลยนะคะ ข้อนี้นะคะ ข้อ 4 นะคะ ก็จะได้เป็น 1011100.010101 นะคะ ฐาน 2 นะคะ ข้อ 4 ก็คำตอบเป็นดังนี้นะคะ ของส่วนของข้อ 5 ก็อีกคลิปถัดไปเหมือนเดิมนะคะ